สวัสดีค่ะ ตอนนี้นัดอยู่ที่พิพิธภัณฑ์โชคชัยนะคะ อาณาจักรแห่งความทรงจำที่บอกเล่าเรื่องราวการกำเนิดคาวบอยไทย ถ่ายทอดออกมาจากความทรงจำผ่านของสะสมมากมายในแต่ละช่วงเวลาของชีวิตค่ะ
ค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่ในส่วนของชั้นที่ห้าแล้วนะคะ ซึ่งจะเป็นส่วนแรกของการที่จะมาเข้าชมที่นี่นะคะ
ค่ะ ที่นี่นี่คือเป็นป่าจำลองป่ามาใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ สงสัยใช่ไหมคะว่าทำไมถึงเอาป่าแบบนี้เข้ามาอยู่ในตึกใช่ไหมคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ค่ะตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นป่าของดงพญาไฟในช่วงปี สองพันห้าร้อย นะคะ
ค่ะ
ซึ่งเราจำลองมาเพื่อที่จะแสดงให้เห็นถึงความอดทนของคุณโชคชัยค่ะเพราะว่าพื้นที่ที่เราจำลองมาแบบนี้คือพื้นที่เริ่มต้นของฟาร์มโชคชัย
ค่ะ
ที่คุณโชคชัยบุรกุลเนี่ยได้ไปบุกเบิกแล้วก็สร้างฟาร์มตามความฝัน
อืม
มันจะต้องเริ่มมาจากความยากลำบากแบบไหนมาจากสภาพพื้นที่แบบไหนนะคะ
ค่ะ อืม ค่ะ
แล้วก็ไล่ลงไปเรื่อยๆ ชั้นสี่ ชั้นสาม ชั้นสอง ชั้นหนึ่ง มันก็จะมีสิ่งของที่สะสม แล้วก็บอกเล่าเรื่องราวที่ผ่านเข้ามาในชีวิตของคุณโชคชัยอะค่ะ
อืม ตรงบริเวณนี้นี่มีสัตว์ทั้งหมดกี่ชนิดคะ
ค่ะก็ประมาณห้าหกชนิดนะคะที่เรานำเข้ามาไว้ในนี้นะคะแล้วก็อยากจะบอกว่าบรรยากาศทุกอย่างในห้องนี้นะคะรวมไปถึงขนาดของสัตว์ป่าด้วย
ค่ะ ค่ะ เหมือน เหมือนป่าป่าจริงมากเลยนะคะ
ใช่ ใช่ค่ะแล้วก็ใกล้เคียงกับขนาดจริงใกล้เคียงกับบรรยากาศจริงในช่วงปี สองพันห้าร้อย เลยนะคะ
ค่ะ ที่เวลาพาเด็กๆมาเนี่ยค่ะ ก็จะมีเจ้าหน้าที่มาให้คำแนะนำอย่างนี้หรือเปล่าคะ หรือว่าสามารถเดินชมได้
จะมีเจ้าหน้าที่ค่ะ
ได้เอง
เราจะมีเจ้าหน้าที่ที่ให้คำแนะนำเนี่ยทุกชั้นเลยนะคะเพื่อที่จะให้รับรู้ด้วยว่าเรื่องราวความเป็นมาของของแต่ละอย่างเนี่ยมีที่มาที่ไปแบบไหนนะคะ
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ แล้วเดี๋ยวชั้นสี่นี้จะเป็นอะไรคะคุณพึ่ง
ค่ะชั้นสี่นะคะก็จะเป็นสิ่งของสะสมของคุณโชคชัยนะคะที่เก็บรวบรวมสะสมไว้มากมายหลากหลายชนิดเลยค่ะ
ค่ะ ค่ะ งั้นเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะ
เชิญค่ะ
ตอนนี้นะคะนัดเดินออกจากป่าดงพญาไฟ ป่าจำลองนะคะ ที่เป็นจุดกำเนิดของฟาร์มโชคชัยมาแล้วนะคะ ตอนนี้เราอยู่กันที่ชั้นสี่นะคะ
ค่ะ
ซึ่งเป็นชั้นที่มีของสะสมของคุณโชคชัยนะคะ
ค่ะ
แล้วก็จะให้คุณพึ่งเนี่ยรบกวนพาเดินชมกันหน่อยค่ะว่าชั้นนี้เนี่ยมีอะไรบ้างนะคะ
ค่ะเชิญเลยค่ะ ค่ะชั้นนี้นะคะมันก็จะมีของสะสมหลากหลายประเภท ซึ่งของทุกอย่างเนี่ยมันจะสามารถบอกเล่าเรื่องราวได้หมดเลยนะคะว่าเก็บทำไมเพราะอะไรนะคะไม่ว่าจะเป็นความชื่นชอบหรือว่าเป็นสิ่งที่เคยเกิดขึ้นในอดีต
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็นำมาเก็บเป็นเครื่องเตือนใจนะคะ
ค่ะ ก็มาถึงไฮไลท์ของชั้นนี้นะคะ ตรงนี้คือเรืออะไรคะคุณพึ่ง
ค่ะ ค่ะที่เห็นอยู่ตรงนี้เนี่ยจะเป็นเรือหยกที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยนะคะ
ค่ะ
เรือลำนี้ถูกสั่งทำมาจากประเทศจีน คุณโชคชัยเป็นผู้สั่งทำเองนะคะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็มีความพิเศษตรงที่ต้องใช้ความอดทนมากเลย เพราะว่าเรือลำนี้ใช้เวลาแกะสลักถึง สาม ปีด้วยกัน
สามปีเลยนะคะ
ใช่ค่ะ อายุของเรือเนี่ยตกอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบ กว่าปีแล้วนะคะแต่ว่าตรงนี้เนี่ยเรามีเหตุผลด้วยว่าคุณโชคชัยสั่งทำมานั้น
ค่ะ
สอง เหตุผลค่ะ
ค่ะ
ก็คือเหตุผลแรกเนี่ยใช้เป็นเครื่องเตือนใจนะคะว่าความยากลำบากเนี่ยกว่าจะได้มาประสบความสำเร็จได้มาเนี่ยมันยากมากแค่ไหนก็เหมือนกับช่างฝีมือที่แกะสลัก สาม ปี ดังนั้นเนี่ยช่างก็ต้องอดทน
ค่ะ
คุณโชคชัยเองก็ต้องใช้ชีวิตอย่างด้วยความอดทนเหมือนกันกว่าที่จะประสบความสำเร็จนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ส่วนอีกหนึ่งเหตุผลก็คือ เป็นเครื่องเตือนใจเกี่ยวกับบรรพบุรุษเพราะว่าบรรพบุรุษของคุณโชคชัยก็ลดสำเภามาจากประเทศจีนเลย
อืม อ๋อ ค่ะ
ค่ะ